สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของป้ามี่ทาง YouTube นะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ค่ะป้ามี่จะมาแวะมาทักทายกันมื้อเย็นนะคะ รอบเย็นก็ใกล้เลิกงานของป้ามี่แล้วนะคะ พอดีเดือนนี้ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปป้ามี่ก็จะสตาร์ททำงานนะคะ ติดต่อลูกค้าแล้วนะคะ ก็ อ่ามื้อเย็นเดี๋ยวจะต้องมีการพักไปทำอาหารมื้อเย็นแล้วล่ะนะคะ ก็วันนี้อาอยากจะมาคุยเรื่องติดค้างที่เมื่อวานเรื่องภาษีนะคะ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ เพื่อนๆน้องๆนะคะ ยังไงก็ ทุกอย่างมันขึ้นราคาเราก็รู้ว่าน้ำมันขึ้นราคาทุกอย่างก็ต้องขึ้นนะคะ เพียงแต่ว่าป้ามี่ก็ อยากจะระบายให้ฟังเท่านั้นเองนะคะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะป้ามี่ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจสู้ๆนะคะ ก็เราก็จะผ่านวิกฤตไปด้วยกันนั่นแหละค่ะนะคะ น้องๆค่ะ ก็ดีใจนะคะที่ทุกคนให้กำลังใจป้ามี่นะคะ ดีใจมากๆเลย เดี๋ยวเราก็ จะไปทำอาหารมื้อเย็นกันดีกว่านะคะ จะได้ไม่เครียดกันนะคะ ก็ยังไงก็แล้วแต่นะคะป้ามี่ขอฝากกำลังใจไปให้ เพื่อนๆทาง YouTube ทุกๆคนเลยนะคะ ขอให้ทุกคน มีพลังในการทำงานนะคะ มีพลังในการทำงานแล้วก็ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ก็ฝากดูแลสุขภาพแล้วก็ขับรถขับเรือขึ้นเหนือล่องใต้นะคะ ก็ระมัดระวังด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวป้ามี่เลิกงานแล้วจะไปทำอาหารอร่อยๆทานกันดีกว่านะคะ สวัสดีนะคะน้องๆ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ